สบายดี มื้อนี้เรามาเฮ็ดกะเพราหมูไข่ดาวกันเนาะ ส่วนประกอบก็คือมีหมูสันคอเนาะ สับหยาบ แล้วก็มีผักเทียม มีหมักเผ็ด และก็มีหมักเผ็ดแดงกับเขียวเพื่อสร้างสีสันให้กับกะเพราของเรา แล้วก็มีใบกะเพราเนาะสำคัญที่สุดเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาที่เครื่องปรุงกันเลย มีซีอิ๊วฝาเขียว น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย มีน้ำมันและซีอิ๊วดำเพื่อสร้างสีสันให้กับกะเพราของเราให้มีรสชาติแซ่บยิ่งขึ้น ปะ เราไปเฮ็ดกันเลย
ดีสบายดีมื้อนี้สองแม่ลูกเนาะพากันมาเฮ็ดกะเพราเป็นกะเพราจำนวน
สองกิโล
สองโลเจ้า
สองกิโลครึ่งจ้ะ
เจ้าส่วนประกอบเรามีอย่างไรเนาะ
ส่วนประกอบของเรามีมะเขือแดงมะเขือเขียว
เผ็ดแดง
แล้วก็ผักกะเพราเป็นหัวใจหลักเนาะ
เผ็ดเขียวกะเพรา แล้วก็มี
แล้วก็ มีพริกเนาะ
เผ็ด
มะเขืออันน่ะขี้หนู
แล้วก็มี
กระเทียม
กระเทียม ซี้นเนาะซี้นจะเป็นซี้นอ่า
ซีน ซี้นสันคอเนาะ
สันคอเพราะว่าสันคอเนาะจะเป็นซี้นที่มีติดมันนำ
ติดมัน เจ้า
ถ้าเขาเป็นซี้นสดเลยเนาะมันก็จะเป็นหยาบๆหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเป็นซี้นสันคอเนาะจะมีมันๆนุ่มๆแล้วแล้วก็จะมีเนาะน้ำตาลน้ำมันหอยน้ำมันแล้วก็น้ำปลาซีอิ๊วฝาเขียวแล้วก็มีซีอิ๊วดำเพื่อว่าเพิ่มสีสันเนาะอ่ะวันนี้เรามาเฮ็ดกันเลยเนาะ
แค่น เอาน้ำมันมาใส่ก่อนก่อน
เอามาเลย
น้ำมันมาใส่เลย
ได้บ่
ขั้นตอนทำอิฐในการเฮ็ดก็คือตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมัน หลังจากใส่น้ำมันแล้วเราก็เอากระเทียมลงเนาะ คั่วให้กระเทียมพอแบบว่าสุกกับน้ำมันน้อยนึง หลังจากที่ได้แล้ว เอ่อ มันหอมขึ้นน้อยนึงเนาะ เราก็จะเอาหมักเผ็ดลงไป เอาหมักเผ็ดลง อ่า หมักเผ็ดลงไปเลย หมักเผ็ดนี่เราสามารถตำหรือว่าซอยเอาก็ได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราตำเอาเนาะ ความเผ็ดมันเนาะก็จะเผ็ดหลายก่อนการซอย เพราะว่าอันนี้เราอยากให้ อ่า ของเรามันมีสีสันเนาะ อ่า กะเพราเรามีสีสันเราก็เลยซอยเอา จะบ่เผ็ดเท่าการตำเนาะ หลังจากที่ว่าคั่วหอมได้ที่แล้ว เราก็จะเอาซี้นหมูที่เราฝักหยาบ อ่า พอดีหั้นเนาะลง อันนี้เนาะสังเกตเลยจะบ่มีน้ำ จะบ่มีน้ำอยู่ชามเลย เราจะบ่ บ่ให้มีน้ำเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้คาวเนาะ หลังจากที่เราล้างซี้นแล้ว เราปะให้ซี้นมันสะเด็ดน้ำก่อน แล้วเราก็จะมาฟัก หลังจากที่ฟักแล้วเราก็ไปใส่ตะนางเพื่อตองบ่ให้มันมีน้ำเข้า เอ่อ แล้วเราก็จึงเอามาคั่วเนาะ หลังจากที่ว่าคั่วได้ที่แล้วเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราบ่เฮ็ดให้มันสุกจนเกินไปจึงปรุงเด้อ เฮ็ดให้สุกพอดี พอดีนะเนาะ แล้วเราก็ปรุง ปรุงไปด้วย ทำอิฐเราก็ใส่น้ำมันหอยเนาะ การใส่เครื่องปรุงแม่นเราจะเบิ่งตามซี้นของเราเนาะว่าซี้นน้อยหรือว่าซี้นหลายจั่งใดเนาะ เอ่อ หลังจากที่เราใส่น้ำมันหอยแล้วแล้ว เราก็จะใส่ตามมาด้วยซีอิ๊วฝาเขียว มีซีอิ๊วฝาเขียวเนาะ หลังจากที่ลงซีอิ๊วฝาเขียวไปแล้ว ก็จะตามมาด้วยน้ำปลา ຫຼັງຈາກທີ່ໃສ່ນ້ຳປາໄປແລ້ວ ຕໍ່ມາກໍຈະເປັນຊີອິ້ວດຳເນາະ ຊີອິ້ວດຳນີ້ເຮົາຈະໃສ່ໜ້ອຍດຽວເນາະ ເພື່ອວ່າໃຫ້ກະເພົາຂອງເຮົາມີສີສັນຍິ່ງຂຶ້ນໄປ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຼາຍຄື ເອີ ນ້ຳມັນຫອຍ ນ້ຳປາ ຫຼືວ່າຊີອິ້ວເດີ້ ອັນນີ້ເຮົາຈະໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເພື່ອເພີ່ມສີສັນໃຫ້ກັບອາຫານຂອງເຮົາເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ໃສ່ປະເພດນ້ຳໄປໝົດແລ້ວ ຕໍ່ມາເຮົາກໍຈະໃສ່ນ້ຳຕານເນາະ ເພື່ອເປັນການຕັດ ຕັດນ້ຳປາ ຕັດ ເອີ ຊີອິ້ວຕ່າງໆເນາະ ລົດຊາດ ຫຼັງຈາກນີ້ລົດຊາດມັນກໍຈະກົມກ່ອມແຊບພໍດີເລີຍ. ທາງທີ່ດີເນາະ ກໍຄືເຮົາຄວນຈະຊີມກ່ອນວ່າລົດຊາດມັນເປັນຈັ່ງໃດ ເຄັມ ຈາງ ຫວານ ຫຼືວ່ານົວເນາະ ເຮົາກໍຊີມເບິ່ງກ່ອນ ແລ້ວກໍປັບປຸງລົດຊາດໄປ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາປຸງລົດຊາດໄດ້ທີ່ແລ້ວ ເຮົາກໍຕາມລົງດ້ວຍໝາກເຜັດ ອ່າ ຂຽວ ແລະ ໝາກເຜັດແດງທີ່ເຮົາກະຕຽມໄວ້ເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ໝາກເຜັດນີ້ຈະເປັນ ເອີ ໝາກເຜັດທີ່ບໍ່ເຜັດຈົນເກີນໄປ ຊ່ອຍສ້າງສີສັນ ເຮົາສາມາດກິນໄດ້ເນາະ. ອ່າ ຄົນໄປເລື້ອຍໆຈົນໝາກເຜັດເກືອບສຸກ ຫຼັງຈາກໝາກເຜັດເກືອບສຸກແລ້ວ ເຮົາກໍຈະຕາມໄປດ້ວຍໃບກະເພົາ ອ່າ ໃບ ຕອນໃສ່ໃບກະເພົານີ້ເນາະ ເຮົາຈະ ເອີ ເປີດໄຟແຮງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໃສ່ໃບກະເພົາແລ້ວ ເຮົາຈະມອດໄຟເລີຍ ເພື່ອວ່າໃຫ້ໃບກະເພົາເນາະສຸກໝາດ ເອີ ພໍດີງາມເນາະ. ການຂົ້ວລົດຊາດກໍພໍດີແລ້ວ ຫຼັງຈາກທີ່ມາໃສ່ໃບກະເພົາຫອມຂຶ້ນດັງພໍດີແຊບເລີຍເນາະ. ຮັບຮອງວ່າໃຜໄດ້ກິນແລ້ວຕິດໃຈແນ່ນອນ ອ່າ ລຽບຮ້ອຍ ມອດໄຟເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືໄຂ່ດາວທີ່ເຮົາຕົ້ມ ອ່າ ເຮົາ ເຮົາບໍ່ໃຊ້ນ້ຳມັນເນາະ ເຮົາຕົ້ມເອົາເນາະ. ລຽບຮ້ອຍ ກຽມຂາຍໄດ້ເລີຍ ມີຂ້າວຫູ ກະເພົາ ໄຂ່ດາວ ແລະກໍນ້ຳຊຸບເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍສຳລັບຄົນທີ່ຕິດຕາມມາຮອດຕອນນີ້ເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ.